ดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูพัฒมีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์มาให้เด็กๆได้ทำกันในหน่วยครอบครัวมีสุขค่ะอ่าถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปดูอุปกรณ์ที่ครูพัฒจัดเตรียมไว้ให้กันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ อันนี้ก็จะเป็นถุงอุปกรณ์ที่ครูพัฒให้ไปในแฟ้มของเด็กๆ เด็กๆเจอกันหรือยังคะ อ่าถ้าเจอแล้วเด็กๆหยิบกันออกมาเลยค่ะ แต่เด็กๆอย่าลืมหากรรไกรเพิ่มนะคะ ครูพัฒไม่ได้ให้ไป กรรไกรที่เหมาะสมกับเด็กๆต้องเป็นกรรไกรที่หัวมนๆนะคะ เด็กๆ นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เราจะใช้กันในวันนี้นะคะอ่าที่เรามีอยู่ในถุงค่ะ อันดับแรกจะเป็นรูปนะคะ นี่ค่ะ รูปคุณปู่คุณย่าหรือคุณตาคุณยายที่ครูพัฒปริ้นไว้ให้นะคะ นี่ค่ะ กาว อย่าลืมเปิดฝานะคะ สำลี ไม้ไอศครีม สีค่ะ จะเป็นสีไม้หรือสีเทียนก็ได้นะคะ อันนี้เป็นกรรไกรที่จะใช้สำหรับตัดนะคะ เด็กๆต้องระวังอันตรายนะคะ กรรไกรสำหรับวัยของเราควรที่จะมีหัวมนๆนะคะ เวลาใช้เด็กๆต้องอยู่กับผู้ปกครองด้วยนะคะ ค่ะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เด็กๆเอารูปภาพขึ้นมาเลยค่ะ ระบายสี ตามที่เด็กๆต้องการเลยนะคะ เอาให้สวยๆนะคะ เด็กๆค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราระบายสีเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแปะ ผมของคุณตาคุณยายกันโดยใช้กาวแล้วก็สำลีนะคะอ่าใช้ไม้ไอติมนะคะ ป้ายกาวก่อนจะได้ไม่เปื้อนมือเรานะคะ อ่าป้ายลงไปเลย อ๋อจะมีสีติดนิดนึงนะคะ อย่าให้เลอะนะ อ่าคนยายเสร็จแล้ว เราก็ไปเอาสำลี แปะลงไป ที่ผมของคุณยาย อ่าได้ผมของคุณยายแล้วค่ะ ต่อไป เป็นหนวดของคุณตานะคะ เด็กๆค่อยๆทากาวนะ อ่า แล้วก็ฉีกสำลี กะแค่พอประมาณนะคะ แปะลงไปที่หนวดของคุณตาเลย อ่า เป็นไงคะ ต่อไปผมของคุณตา แบ่งสำลีนะคะ แปะลงไป อ่า เสร็จแล้วค่ะ ผมของคุณตากับคุณยาย อ่า หลังจากนั้นเด็กๆเป่าให้แห้งแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อให้กาวจะได้ไม่ต้องเปื้อนมือเรา อ่า หลังจากที่แห้งแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเด็กๆใช้กรรไกรนะคะ เด็กๆระวังนิ้วนะคะ เวลาใช้กรรไกรต้องให้ผู้ปกครองอยู่ด้วยนะคะ ตัดแบ่งครึ่งก่อนเลยค่ะ อ่า แล้วเราจะค่อยๆตัดเลาะเลาะตัวคุณตา เด็กๆต้องค่อยๆฝึกนะคะ จับกรรไกรให้ดี อย่าให้โดนนิ้วนะ อีกมือนึงจับฝั่งนี้นะ ค่อยๆหมุน อ่า ตัดขอบๆนะคะ ให้ออกมาเป็นคุณตานะ ต้องระวังอันตรายด้วยนะคะ อ่า ได้คุณตาแล้ว ต่อไปเป็นคุณยาย เด็กๆอย่าลืมจับให้ดีนะคะ อ่า ได้คุณยายแล้ว อ่า เราจะได้คุณตากับคุณยายแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อไปนะคะ นำไม้ไอศกรีมที่ครูพัฒน์เตรียมให้ทากาว ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะติดกับรูปนะคะ อ่า ใช้มือนิดนึง เสร็จแล้วเอาคุณตาก่อน แปะลงไปเลยค่ะ อ่า ได้คุณตาแล้ววางให้แห้งก่อนนะคะ ต่อไปคุณยาย อ่ะ ปลายนิดนึงจะได้อยู่นะคะ แล้วก็เอารูปคุณยายแปะลงไปเลย อ่า หลังจากนั้นเด็กๆก็เป่าให้แห้งนะคะ แล้วเด็กๆก็จะได้คุณตาคุณยาย เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่าผลงานของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คุณตากับคุณยายอ่าอย่าลืมส่งรูปมาอวดครูพัฒน์กันในไลน์กลุ่มของเรานะคะครูพัฒน์รอดูผลงานของเด็กๆอยู่ค่ะสำหรับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ วันนี้ครูพัฒน์ก็จบลงเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ครูพัฒน์ก็ขอลาไปก่อนนะคะเด็กๆบ๊ายบาย
ขอขอบพระคุณเพจสื่อประถมวัยครูแต้วกนกที่แบ่งปันสื่อในการจัดทำกิจกรรมสำหรับเด็กในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ